สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนวาสนาภรรยาของคุณปัญญานิรันดร์กุลใช้ชีวิตสมถะกลายเป็นสะใภ้หมื่นล้านผู้สำเร็จที่อยู่เบื้องหน้าของ Workpoint อย่างคุณวาสนานิรันดร์กุลมาดามหมื่นล้านผู้พิชิตใจเจ้าของธุรกิจอย่างคุณปัญญานิรันดร์กุลอีกทั้งคุณวาสนาทำหน้าที่ภรรยาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆหัวหน้าครอบครัวอย่างคุณปัญญานิรันดร์กุลเลยสุดแสนจะสบายใจกับความอบอุ่นในครอบครัวนอกจากนี้คุณวาสนาและคุณปัญญาอยู่เป็นคู่ชีวิตด้วยกันมา 40 กว่าปีและเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คนรุ่นใหม่เอาเยี่ยงอย่างสำหรับครอบครัวนิรันดร์กุลนั้นได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวกันแบบอบอุ่นและอยู่ด้วยกันมาจนมีทายาทด้วยกันถึง 4 คนแล้วกลายเป็นครอบครัวใหญ่ไปในที่สุดแถมทุกคนยังน่ารักเอามากๆอีกด้วยชีวิตตอนนี้เรียกว่าเกินคำว่าลงตัวถึงแม้ว่าจะมีรายได้มหาศาลจากการทำธุรกิจแต่มาดามหมื่นล้านภรรยาของคุณปัญญาก็ขยันทำงานส่งเสริมดูแลตนเองหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณวาสนาจะเห็นได้ว่าเธอนี้ใช้ชีวิตแบบติดดินเอามากๆเพราะมีแต่ภาพที่เธอมักจะเข้าสวนเข้าครัวอยู่บ่อยครั้งบางวันก็ร้อยมาลัยดอกไม้ที่เก็บจากรอบๆบ้านนอกจากนี้ยังเข้าสวนออกไปเก็บผลไม้พืชผักสวนครัวที่ปลูกเอาไว้มาทำกับข้าวเองเป็นแม่ศรีเรือนประจำบ้านเลยก็ว่าได้อีกทั้งเจ้าตัวยังได้เผยไอเดียใหม่สำหรับขายขนมและอาหารที่คุณวาสนาเก็บวัตถุดิบใหม่ๆมาทำขายอยู่เสมอที่ปลูกภายในบ้านมาทำขายจนทำตามออเดอร์แทบไม่ทันเรียกได้ว่ามีเงินทองระดับหมื่นล้านแต่ก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายในการปลูกผักทำสวนครัวภายในบ้านซึ่งเป็นชีวิตที่น่าอิจฉามากเลยทีเดียวนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท